ผู้ดับรอบเฉพาะตน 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 เพราะว่าพระอรหันต์ที่ท่านดับรอบเฉพาะตน เพราะว่าท่านรู้ทัน รู้ทันซะทุกเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องผัสสะ เรื่องเวทนา เรื่องตัณหา เรื่องอุปทาน เรื่องภพ เพราะว่าพระอรหันต์นั้น ท่าน ช่ำชอง ในการ รู้ทุกข์ ดับทุกข์ ละตัณหา ทำนิโรธให้แจ้ง ทำมรรคให้มีให้เป็น ท่านจึงดับรอบเฉพาะตนอยู่ตลอดเวลา หมายความว่ามีระบบ safety อยู่ตลอดเวลานะครับ ระบบที่ปลอดภัยที่คอย ที่จะ รู้ทัน นะครับ รู้ทัน ผัสสะ นะครับ ทุกผัสสะมันจะมีเวทนา ก็รู้ทันเวทนา ทุกเวทนาก็มีตัณหา ก็รู้ทันตัณหา ทุกตัณหาก็มีอุปทาน ก็รู้ทันอุปทาน ทุกอุปทานก็มีภพ นะครับ ก็รู้ทัน ท่านฝึกจนรู้ทันทุกขั้นทุกตอนนะครับ ก็จะไม่มีวิบาก ไม่มีวิบาก จาก ตัณหาอุปทานภพชาติต่างๆ ท่านสามารถที่จะ รู้ทันความคิด รู้ทันใจ รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความรู้สึก รู้ทันความต้องการ เมื่อรู้ทันแล้วมันก็จะดับรอบเฉพาะตน เพราะว่าเป็นระบบสติอัตโนมัติ เพราะว่าการเป็นพระอรหันต์นั้นต้องมีสติที่สมบูรณ์ นะครับ สติสัมปชัญญะ ที่สมบูรณ์สม่ำเสมอ เหมือนเป็นระบบ ตอบสนองอัตโนมัติ นะครับ แต่พระอรหันต์นั้นไม่ตอบสนองโดยการไปยินดียินร้าย หรือว่าไปพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบ นะครับ หรือว่าไปยินดีเพลิดเพลิน พอใจรักใคร่หรืออยาก แต่พระอรหันต์นั้นจะดับรอบ ดับรอบคือหดเข้ามา ไม่ไปคว้า ไปไขว่คว้า ไปจับ ไปจอง ไปต้อง ไปตั้ง ไปติด ไปยึด นะครับ ท่านจะระบบหดเข้ามา คือ เหมือนคนที่เคยทำสมาธินี่จะรู้ว่าเวลาเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ไม่เพลิดเพลินในผัสสะแล้ว ก็จะเข้าสมาธิ นะครับ หรือว่าอะไรที่เป็น ทุจริต ท่านก็จะหดเข้ามานะครับ สำรวมเข้ามานะครับ ถ้าเป็นนิวรณ์ก็คือเข้าสมาธิเข้าไป หรือถ้าเป็นปัญญาก็คือ ดับเลย คือนิโรธเลย ดับรอบเฉพาะตนเลย คือไม่ปรุง นะครับไม่ปรุงไม่ปลงไม่พยายามจะเปลี่ยนไม่พยายามจะหนีจะสู้หรือว่ายืนงงอยู่แต่พระอรหันต์จะดับรอบ ที่ดับรอบได้เพราะว่าไม่มีตัวตนนะครับไม่มีตัวตน ท่านก็เลยดับรอบเฉพาะตนได้ ไม่มีตัวตนก็คือรู้เฉพาะตนดับรอบเฉพาะตนเพราะรู้ทันรู้ คือเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ หยุดอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นรถ นะครับจะเป็นชะลอความเร็วอัตโนมัติหรือว่าเบรกอัตโนมัติ แต่พระอรหันต์นั้นเป็นระบบดับรอบคือดับเลยไม่ใช่ดับชนนะ แต่ดับ ไม่มีเรา ไม่มีตัวตนมาดับ คือไม่มีตัวตนที่จะมีโมหะ เป็นการดับโมหะ เป็นดับราคะดับโทสะเพราะว่าถ้ามีโมหะก็มีราคะโลภะโทสะตามมา แต่ดับรอบเฉพาะตนทุกผัสสะ การ มองการดูการเห็นการได้ยินได้ฟัง การรู้กลิ่นดมกลิ่นการลิ้มรสได้รสการสัมผัสถูกต้องร้อนเย็นอ่อนแข็งหรือว่าธรรมารมณ์เกิดขึ้นมา พระอรหันต์เนี่ยจะมีระบบดับรอบเฉพาะตนนะครับ ก็เลยไม่กำหนัด ในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งกำหนัดขัดเคือง ไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งขัดเคืองหลง ไม่เป็นไม่หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลง มัวเมาไม่มัวเมาในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา เพราะว่า ระบบดับรอบเฉพาะตนเนี่ยมันเป็นระบบที่มีในพระอรหันต์ นะครับ เพราะว่าผู้ที่ดับเย็นแล้ว นะก็จะดับรอบได้ นะครับแต่ถ้ายังไม่ดับเย็น หมายความว่า มันยังเร่าร้อนกระวนกระวายยังไม่ได้ระบายยังต้องระบายอยู่ยังต้อง เคลียร์ต้อง พูดให้รู้เรื่องต้องเอาให้ถึงเรื่องเอาให้ถึงความเอาให้ถึงที่สุดเอาเรื่องให้ถึงที่สุดยังต้องเคลียร์ยังต้อง คุยกันให้รู้เรื่องยังต้องตกลงยังต้องเคลียร์อย่างเงี้ยมันจะ ยังไม่ดับเย็นนะครับยังเร่าร้อนยังต้องหาเรื่องใส่ตัวใส่ผู้อื่นยังต้อง